งวดนี้เด่น ก็เด่น2กับ4แหละ นี่เลขตัวนี้
เด่น2กับ4
94
94
52
พ่อเอ้า
สามตัว
งวดนี้พิเศษ คุณพ่อให้3ตัวเลย
9 5
5 2โอ้สามตัวให้952
2
ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับที่ชมช่อง Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมมาบ้านพ่อแหลมนะครับ มาหาพ่อแหลมนะครับ ที่บอกเลขงวดที่แล้วนะครับ เข้าเลขทั้งเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตามต่อนะครับสำหรับตัวเลขบ้านพ่อแหลมนะครับ อยู่อำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ
มาดูงวดใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ
5 0 5 2
โอ้
3 6
อย่าเลยจออย่า
3 3 6 9 6 9 4
อย่างละอันนั้นเบิ้งอันนั้นอยู่บ่ มีใบเบิ้งคนใบ
ไปก่อน
เอาออกไปก่อนครับ มามันจะเด้งเองครับเนี่ยเด้งก็รู้ผม
ตัวนี้9 4 9
เพราะว่าเดี๋ยวมาปุ๊บแม่จะเบิ้งเอง
เที่ยวนี้รอบนี้มาตัวเดียวกันเลยบ่ครับ
มากเลย
มาแค่นี้
มาแค่นี้เอง
แค่นี้แคนแคนอีกแล้ว
โอ
นะครับแค่นี้แคนแคนเดี๋ยวให้พ่อดูนะครับ
้
ไปสี่หางคือเก่าละ 50
ไปสี่หาง
สี่หางพ่อแหลม
ครับสี่หางคือเหมือนเดิม
52
ตัววงกลมไว้นี่บ่ ตัวเขียดสามเหลี่ยมเขียด
52
ยัง
สี่เหลี่ยมไว้นี่
36
94
94นะครับโอ้ มีตัวเด่นตัวเด่นไหม มีสี่ตัวนี้มีตัวเด่นไหมมีตัวคิดว่าตัวเด่นเด่น5เหรอ มันงวดที่แล้วเด่น5เนาะ
มาที่แล้วเดือนหา งวดนี้เด่น ก็เด่น2กับ4แหละ นี่เลขตัวนี้
เด่น2กับ4
94
94 อ๋อ
52
เด่นแต่ว่าซื้อทั้ง4ตัวนี้ก็ไม่ผิดนะ
โอ้
ถ้าเราชอบ4ตัวนี้ก็ไม่ผิด
เลขอายุหลวงปู่เฮงที่ผมไปผมหาตัวนี้จริงๆนะครับ94
ไม่ผิดหวัง น้องฉัดเขาบอกว่า 94
กับ 452
ผมไปวัดหลวงปู่เฮงมา
สามตัว สามตัวเอาตัวนี้เนาะ
สามตัวครับ
พ่อเอ้า
3ตัว
งวดนี้พิเศษคุณพ่อให้3ตัวเลย
9 5
5 2โอ้3ตัวให้952
2
ให้แค่สี่หางแค่นี้บอกคุณพ่อ
แสดงว่า
สี่หางแค่นี้แล้วเก่งๆ
52งวดนี้อาจจะมาเพราะว่าครั้งที่แล้วที่ หลักศิลา เศรษฐี
วัดโคกไม้แดง
โคกไม้แดงคุยกันอยู่
อู้ 230
ใช่ครับ
25 เนาะนะครับ 25อาจจะมานะครับก็ขอบคุณเนาะถึงด้าน
บาท พ่อ รวมตังค์ได้ 200
เดี๋ยวหันมาทางนี้หน่อยครับคุณพ่อครับ
ตัวเลข เนาะถึงด้านตัวเลข
รวมตังค์ได้ 230
โอ้บักแบ่งนี่ตั้งหลายตัวนี่
320 บาท
โอ้ 320
อ๋อ
เนี่ย
บาท
ผู้ใดให้มันก็เก็บไว้
แค่ออมสินมาที่นี่
เบิ่งน้อยบวกจังไดได้ไหนบวกจังไดบวกจังไดได้300ไหนๆเบิ่ง
แค่ออมสินมา
20ไหล
โอ้นี่นะครับโอ้ย320
การบ้านมันก็เอานี่แหละบวกเอามันเคยผิดจักเที่ยติ
โอ้การบ้านก็บวกนี่เลยโทรศัพท์บวก บักแบ่ง
อ๋อนี่ฮะ นี่ฮะ
สิ
หลานอันนี้หลานชายนะครับ
จับไว้
โอ
นี่คุณพ่อแห้ลม
แบ่งเขียนเลขหนึ่งถึงเลขศูนย์ให้วงกลมเอาเบิ่งให้วงกลมคืออันนั้นนะ
เนาะ
ให้สามวงกลมสามตัวเออเออ
น้องแบงบอกน้องแบงบอกน้องแบงบอกเลขได้บ่น้องแบง
วงกลม
เขียน1ถึง0ถึง9แล้วก็วงเอามากตัวใด
0 ถึง 9โอ้ย
โห
เขียน0 ถึง 100ได้ดอก
0 ถึง
อืม
100 เลยครับ
บ่
เรียนจบสูงถึงเขียนหลาย
อืมอืม
เขียนให้3ตัวรู้มากตัวใดเลข0ถึง9นี่
ก็
เมื่อก้อนนี่
ครับ
3 4 5
เออ
3 4 5
ติด
6
6
7
7
8
8
9 0 1 มา
9 0 1 มามักจังสี่
งวดก่อน
ครับโอ้งวดก่อนนั่น นะครับ
มาทั้งสามตัวเลย
ปากกาน้ำเงินออกบ่พอลองวงเบิ่งปากกาน้ำเงินปากกาแดงวงทางไหน
มา 3 ตัวเลยมา3 ตัว
อันนี้บ้าง พ่อจะกดแทง
มา 3ตัวแคนอันนี้ก็ 3ตัวนะงวดนี้เราให้3ตัว
เขาไม่กดแทง
เดี๋ยวพอให้
นะครับ
จักหางสี่หางบ่
หายไปสี่หา
จะกดแทงไหม
งวดที่ให้นี้คืองวดประจำวันที่
1
16
16 ตุลาคมนะครับ
ตุลา
งวดประจำวันที่16ตุลาคมนะครับงวดที่นี่นะครับงวด ที่จะให้อยู่นี้นะครับ4หาง5 0 2 5นะครับหรือ36นะครับ94เนาะแล้วก็มี952นะครับ952นะครับอ่ะนะครับก็ตามนี้นะครับ
งวดก่อนก็มานี่
งวดก่อนก็มานะครับ
59
59
อันนี้ นี่ก็มา59
59 หลาย
นี่ก็มา59เห็นว่ามันเข้า
งวดก่อนนู้นก็ยังได้57ใช่ไหมพ่อ
งวดก่อนพุ่นได้47ก็57 2หางแขนเลย
งวดที่แล้วนู้น
สองหางแคน
งวดที่ออก 57ก็ได้2แล้วงวดนี้จะออกตัวต่อไปนี้คือได้กี่หาง
พอ
สี่ ไอ้สี่หางคือเก่าแหละ
ได้ 4 หางเนาะ
ไอ้สี่หางคือเก่านะครับ อ่ะนะครับ
พอสอบเลยตัวไหนครับ
ชอบอ่ะ
ครับ
ได้เป็นตัวเลขที่
ก็นี่แกวงให้ตัว
ตัวใด ตัวใด
เน้นๆเลยนะ
หลายคนนะครับหลายคนที่ยังอยากได้
ครับ เน้นๆเลยครับ
มันก็ฟันธงไม่ได้ก็ไปดูเอา
1 2 3 4
พ่อกระดาษก๊อปปี้
นะ
นี่ระหว่างสี่ตัวนี่พอสอบตัวใดครับสี่คู่นี่
ครับผม
เก้ากับหกมันสิมาแทนกันได้เด้อ
เอาพ่อปากกา
เก้ากับหก
ระวัง
พ่อปากกา
64 94เออเนี่ย
หกสี่เก้าสี่
ยังก็พอ คือ6กับ9ตัวเดียวกันพอให้ว่าระวัง64กับ94นำนะครับท่านผู้ชมครับในส่วนนี้พ่อก็อยากให้ระวังไว้6กับ9มันตัวเดียวกันเด้อมันมี64กับ94ถ้าว่าให้พ่อแหลมเพิ่นมัก
64 64กับ94มันตัวเดียวกัน
ครับ
มันอาจจะเป็นไปได้
ในส่วนนี้
แล้วก็เป็นอาจเป็น52
เลขตามตัว
50
36
36
94
94เลข 9และ64
หรือว่า64
3 39 อ๋อก็คือกันนะครับ
ครับ
ครับ
สองตัวนี้นะครับก็จะ
ตัวเดียวกัน
ตัวสอบ
เป็นตัวเดียวกันนะ
สอบเลยคือหาสองที่พอสอบ
ครับ ตัวชอบก็คือ 52 กับนี่นะครับ
หมุนมาทางนี้นะหัวหน้า
ครับหาสองกับ
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
เก้าสี่
เอาลองเอาไปพิจารณากันเองนะครับไม่ต้องบอกเยอะนะครับคนซื้อหวยเป็นก็จะถูกคนซื้อหวยไม่เป็นก็อาจจะไม่ถูก
เก้า ห้า สอง
นี่เด้อนี่เด้อ
ได้เนาะ
ได้ครับ
ตัวใดนำพอ
963เนี่ย
963
ต้องก็ได้ 200
963ด้วยบ่
เฮ้ยเอาเหล้ามาให้เหรอ
ป้า
ที่ใส่ดีใจ
963เขียนร้อย
ระวังระวังเลขระวังคือ963
นี่
ตังค์ไม่หนีได้ 200
งวดก่อนยังมาจั่งสี่เนาะ
963 ครับ
300
นี่งวดนี้มาจั่งสี่
320
งวดนี้ต้อง
เนี่ย
320
เลขให้ระวังคือ 963
นี่ชุดสามตัวมันมาจั่งสี่
คือมีเงินวะ
อ๋อครับ
นี่งวดก่อนชุดสามตัวมันมาจั่งสี่
ฮะ
เห็นบ่
เอาไว้ให้แม่หัวตัว
ครับ
เต็มเต็มเลย
เสาร์อาทิตย์ก็มาหรอ
เต็มเต็มเลย แต่งวดนี้ชุดนี้มันมาจั่งสี่ เดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งไกลๆ
230นะ220นะ
963
963
320
อ๋อครับ
369แม่นบ่พ่อ
เก้าเก้าเป็นหลักร้อย
เก่าเป็นหลักร้อย
9เป็นหลักร้อย
963
พอหาหลักร้อยนั่นเอง
เนาะ
963แล้วก็
สูตรหลักร้อยเฮ็ดง่าย
952ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเบิ่งเลยเบิ่งชัดๆก่อนประเทศนี้
นี่ครับประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ไล่ไล่จนว่าเนี่ย
ไล่ส่วนสีได้เลขออกมาให้ท่านผู้ชมนะครับกันในส่วนนี้นะครับว่าท่านใดก็มีน้ำจิตน้ำใจก็ติดต่อมาทาง inbox ของ เจ้าบอก
เร่งไปอีกกันคนมาตก
หมดแรงก็ไปอีกครับคุณพ่อก็จะเดินทางไป กรีดยางครับในส่วนนี้เนาะ ก็ลองเบิ่งครับหนึ่งแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคคุณพ่อแหลมนะครับ ให้3ตัวมาด้วยนะครับในส่วนนี้ในส่วนของตัวเองของผมแล้วก็พ่อแหลม
พ่อแหลมพ่อแหลมบ้านใดก่อน
บ้านโคกไม้แดงครับ
พ่อแหลมบ้านโคกไม้แดง
บุรีรัมย์
อำเภอประคำบุรีรัมย์นะครับ
ครับที่แกอยู่นี่
เลขเด็ดเลยนี่ตัวนี้แหละ
ครับ
งวดประจำวันที่ 16ตุลาคมพ.ศ.
สี่หางเหมือนเดิม
2563เด้อครับเด้อ
ครับก็
ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งกันแล้วกันครับสำหรับตัวเลข
ขอบคุณพ่อแหลมนะครับ
ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆ
ในคลิปนี้ก็ขอบคุณ
งวดนี้เด่นสองละ
ชอบสองวิ่งสองสิบ่ครับพ่อ วิ่งสอง
มักสอง
งวดก่อนเด่นหาตัวเดียวเนาะ
วันนี้เดือนสอง
งวดก่อน เด่นเจ็ด ท้ายเจ็ดเอาหามาใส่ให้เขา สูตรนี้ก็เรียนมาเด้นี่เรียนน้ำพาธุดงค์เด้นี่
ครับนี่นะครับสำหรับเลขพ่อแหลมนะครับที่ พ่อแหลมสุตตพรมนะครับอยู่ที่บ้านดอกไม้งามนะครับ อำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่บอกว่างวดที่แล้วนะครับ ที่ถูกกันเต็มๆถูกกันทั้งหมู่บ้านนะครับสำหรับงวดนี้ก็ นี่คือเลขที่พ่อแหลมให้นะครับ เป็นเลขที่50แล้วก็59แล้วก็36แล้วก็94นะครับส่วนเลข3ตัวก็คือ 952นะครับแล้วก็ 963นะครับนี่นะครับสำหรับเลขพ่อแหลมนะครับ อ่ะขอบคุณหลายๆครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบก็ ลองเอาไปเสี่ยงเบิงกันแล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับ Khon Surin TV นะครับ